勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดลอุลตร้าแมนทริกเกอร์3ร่างพื้นฐานนั่นเอง สำหรับ soft ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น soft ขนาด 4 นิ้วนะ ซึ่งก็จะมาจากชุด Sofubi Hero Ultraman Trigger and Ultra Heroes นะครับ ชุดนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 6 ตัวนะครับผม นั่นก็คือ Ultraman Trigger Multi Type Ultraman Trigger Power Type Ultraman Trigger Sky type Ultraman Tiga Multi Type Ultraman Dyna Flash Type และ Ultraman Gaia V2 นะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อทีก้าไดนาไกอามานะ เพราะว่า 3 ตัวนั้นเนี่ยผมมีแล้วจากชุดเก่าๆนะครับ และอีกอย่างคือชุดนี้ลงสีได้แบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็เลยจัดมาแค่ทริกเกอร์ทั้ง 3 ร่างนะครับผม โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวแพ็กเกจนะครับผมก็จะมาในแบบเป็นแพ็คซองพลาสติกอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือแบบเป็นซองแกะแล้วแกะเลยนะครับผม ก็ด้านหน้านะครับจะโชว์ให้เห็นของด้านในเลยนะ แล้วก็จะมีตัว Ultraman Trigger นะครับผมอยู่ขวาล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็โลโก้บันไดนะครับผมบอกว่ามี 6 แบบนะ แล้วก็มีโลโก้ Ultraman Trigger New Generation Tiga นะครับ แพ็กเกจก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับผม แต่ส่วนตัวผมชอบเป็นกล่องมากกว่านะ เป็นซองแบบนี้มัน เสียดายซองเวลาแกะนะครับ มาดูด้านหลังกันนะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดคำเตือนนะครับผม แล้วก็ จะมีบอกแบบทั้งหมด ของชุดนี้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะ มี 6 แบบก็คืออุลตร้าแมนทริกเกอร์ทั้ง 3 ร่างนะครับอุลตร้าแมนทีก้าอุลตร้าแมนไดนาและอุลตร้าแมนไกอา V2 นะครับผม โอเค นั้นเดี๋ยวเรามา แกะกันเลยดีกว่านะครับ ชืบนี่นะครับ พอแกะออกมาแล้วของที่เราจะได้ก็มีทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับผมก็คือตัวของซอฟอุลตร้าแมนนะครับ แล้วก็ตัวของหมากฝรั่งนะ หมากฝรั่งก็ผ่านไปนะครับ มาดูในส่วนของตัวอุลตร้าแมนกันดีกว่านะครับ มาแกะดูกันเลย ชึบชึบ นี่มาแล้วอุลตร้าแมนทริกเกอร์ multi type ของเรานะครับ โอ้ตัวนี้ก็ลงสีมาค่อนข้างโอเคเลยนะ สวยงามอยู่นะครับ นี่ด้านหน้า ด้านข้างนะครับ อีกด้านหนึ่ง และด้านหลังนะครับผม จุดขยับก็แขน 360 ทั้งสองข้างนะครับ เอวก็ 360 เช่นกันนะ มาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับผม นี่ คืองานปั้นนี่แบบสวยงามมากนะครับ โอ้โห รายละเอียดมาก แผงอกนะครับผมลวดลาย มาครบนะครับ งานปั้นดีมากเลยนะ สวยงามครับผม มีตรงข้อมือ โอ้โห ครบๆเลยนะครับ ถึงจะลงสีมาไม่ครบ แต่ว่างานปั้นนี่ครบแน่นอนนะครับ สวยงามมาก ละเอียดสุดๆนะครับ ตรงข้อมือขนาดตรงไม่ลงสีเนี่ย สวยงามเลยนะครับ คือถ้าลงสีครบอาจจะดีมากเลยนะ เนี่ย ดีเทลเก็บครบนะครับ สวยงามมาก นี่มาดูใต้เท้ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับลาย Ultra Hero Series กันนะครับ นี่ขนาดตัวก็ต่างกันนะ 4 นิ้วกับ 5.5 นิ้วนะครับผม ก็ลงสีก็ต่างกันอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ โดยรวมก็ ตัวเล็กนี่เกือบใกล้เคียงกับ ตัวใหญ่เลยนะ นี่ด้านหลังนี่เหมือนกันนะครับ สวยงามครับ นี่ คือท่อนบนน่ะ ลงสี แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ไม่รวมแขนนะ เอาแค่ตัวตรงนี้นะครับ ชิ้นส่วนของตัวนี้ลงสี แบบใกล้เคียงกันมากนะครับ จะต่างกันที่ตรงเส้นตรงกลางแผงอกเนี่ย ตรงนี้มันจะมีสีเงินนะครับ ส่วนตัวเล็กเนี่ยจะไม่มีนะ ตัวเล็กก็ทาสีทองทับไปเลยนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Ultraman Trigger Power Type นะครับผม ร่างสุดกล้ามโตของ Ultraman Trigger นั่นเองนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม นี่ด้านหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิม โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่านะครับ ชืบนี่ของที่ได้มาก็เหมือนเดิมนะครับ จะมี soft อุลตร้าแมนและหมากฝรั่งนะ มาดูในส่วนของตัว soft กันนะครับ มาแกะกันเลย นี่อุลตร้าแมนทริกเกอร์ power type นะครับผม คือการลงสีนี่เห็นตั้งแต่ในภาพโปรโมทแล้วนะครับ <laughs> ลงสีได้แบบ โอ้โห หนักกว่าหลายๆตัวที่ผ่านมาเลยนะ คือท่อนบนอ่ะมันก็ยังโอเคนะครับผม แต่แขน ไม่ลงสีมันก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับ แต่ท่อนล่างเนี่ย ไม่ลงสีแล้วคือแบบไม่ไหวนะครับผม ดูไม่ได้เลยนะครับเนี่ย นะด้านหน้านะครับ นี่ด้านข้าง อีกด้านหนึ่ง และด้านหลังนะครับ จุดขยับก็แขน 360 ทั้งสองข้างนะครับ และเอวก็ 360 เช่นกันนะครับผมมาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ นี่ แม้การลงสีจะดูไม่ได้ก็ตาม แต่งานปั้นนี้ต้องบอกเลยว่าไร้ที่ตินะครับ โอ้โห ปั้นสวยมาก คือเหมาะกับคนที่ชอบทำสีนะครับ ใครอยากได้ซอฟที่สีเปล่าๆไปทำเนี่ย เอาชุดนี้ไปทำเลยนะครับผม สีนี่มีให้ลงเยอะมากนะครับ เนี่ย detail แบบลวดลายมาครบนะครับผม โอ้น่าจะลงสีมาให้สักหน่อยก็ยังดีนะครับ นี่ตรงข้อมือ ก็ยังคงมีรายละเอียดครบนะครับ ด้านหลัง โอ้โห รายละเอียดด้านหลังก็ครบ คือมันจะสวยมากนะครับ ถ้าลงสีมาสักนิดสักหน่อยนะ แต่เท่านี้ก็โอเคแหละนะครับ เป็นการลดต้นทุนนะ แล้วก็ใต้เท้านะครับ นี่เลย โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ มาครับ สำหรับตัวสุดท้ายก็จะเป็น Ultraman Trigger Sky Type นะครับผม ร่างความเร็วนะครับ รายละเอียดของแพ็กเกจก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะ นั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ชืบนี้มาแล้วนะครับผมกับ Ultraman Trigger Sky Type นะครับ มีหมากฝรั่งและตัวซอฟนะ มาแกะกันเลย ชืบมาแล้ว การลงสีก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ Power Type ก็ไม่ต้องพูดมากนะครับผมสำหรับการลงสีอย่างที่เห็นกันเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะ นี่ด้านหน้า ด้านข้าง อีกด้านหนึ่งนะครับ และด้านหลัง รู้สึกตัวนี้เอวมันจะประกบไม่ตรงนะเนี่ย มันประกบไม่พอดีนะ จุดขยับก็แขน 360 ทั้งสองข้างนะครับ เอวก็ 360 เช่นกันนะ มาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ นี่ งานปั้นสวยงาม สวยทุกตัวเลยนะครับเนี่ย คือแบบ detail เขาปั้นมาครบนะครับ อันนี้คือตรงเอวที่บอกว่ามันแบบเหมือนประกบไม่ลงรอยนะครับเนี่ย มันขาดเกินๆนะ ยกเยกยกเยกแต่ก็โอเคครับ โอ้โห อยากให้ลงสีสักนิดสักหน่อยจริงๆ คืองานปั้นมันสวยมาก ถ้าลงสีครบนะ ท่อนบนนี่ดูดีมากนะครับ สวยมาก นี่ใต้เท้านะครับ ลองเอาทริกเกอร์ทั้ง3ร่างมาเทียบกันสักหน่อยนะครับ นี่มาดู Power Type กับ Multi Type กันก่อนนะครับ ตัว Multi Type นี่รู้สึกจะเตี้ยกว่า Power Type นะครับเนี่ย เตี้ยกว่านะครับ มาดู Sky Type กับ Multi Type บ้าง Sky Type นี่รู้สึกสูงกว่า Multi Type แบบเห็นชัดเลยนะครับเนี่ย สูงกว่าแบบชัดเจนนะครับ งั้นลอง Sky Type กับ Power Type ดู โอ้ ใกล้เคียงกันนะครับ 2 ตัวนี้ ตัวเท่าๆกัน มีแต่ Multi Type เตี้ยสุดนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆของทั้ง3ตัวกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวโมเดลอุลตร้าแมนทริกเกอร์ทั้ง 3 ร่างนะครับ ก็คือร่าง Multi Type Power Type และ Sky Type นะครับผม ในส่วนของรายละเอียดงานปั้นเนี่ยทำออกมาสวยงามทุกตัวเลยนะครับ ส่วนในเรื่องการลงสีเนี่ย ต้องยกให้ Multi Type ดีที่สุดนะครับผม เพราะว่าตัว Multi Type เนี่ยลงสีมา ได้แบบค่อนข้างดีมากเลยนะครับเนี่ย นะถึงจะสีไม่ครบแต่มันก็ยังดูโอเคนะครับ ส่วน Power Type กับ Sky Type เนี่ยท่อนบนดูดีนะครับ ส่วนท่อนล่างนี่ แต่ใครที่เป็นสายเก็บมินิซอฟขนาด 4 นิ้วเนี่ยคือห้ามพลาดเลยนะครับผม เพราะว่าอันนี้ก็ออกมาครบ 3 ร่างพื้นฐานของทริกเกอร์เลยนะ โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย